สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในช่องทาง YouTube นะครับ ง่ายๆเพียงแค่กด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
Hello, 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 hello. Please stop calling my phone. Hello, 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 hello.
สวัสดีครับแหมวันนี้มามาเด็กเนิร์ดเลย <laughs> เด็กเนิร์ด
พบกับ Vape On รีวิวน้ำยา อี พี ที่ สามสิบแปด
อี พี สามแปดครับ มีอะไรฝากไหมครับต้นคลิป
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
มีแต่
มี
พูดไม่ได้
<laughs> โอเค วันนี้สามตัวนะครับ
สามตัวสามเจ้านะครับ ส่งมาหมดเลย สามกลิ่นนะครับ
ครับ เวลาด่าก็จะได้เต็มปากเต็มคำหน่อย
น้ำยาน้องใหม่สองตัวนะคะ แล้วก็เจ้าเก่าหนึ่งตัวนะครับเริ่มเลยนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ ตัวแรกครับ
Pineapple เมลอนนะครับผม
ฮะ
กลิ่น
อ๋อ สับปะรดเมลอนอ่าน่าน่าจะโคนพวกบางสวรรค์เนาะ
อืม นะครับ น่าไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจนะ
ยี่ห้อ Rolling Juice นะครับสามสิบ
Rolling
มิลลิลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
รู้สึกเจ้าของแบรนด์น่าจะชอบพวกวง Rolling Stone อะไรพวกนี้ป่ะ
นิกสามนะครับ ขวดแก้วนะหัวดอกนะครับ
หัว drop นี่เป็นไงครับ ก็คือจะเป็นการหัว drop นี่บางบางเจ้าทำไม่ดีนี่เหี้ยมากนะหัว drop อ่ะจริงๆบางขวดอ่ะ
หัวดอกไม่รู้รู้แต่หัวเบนซ์
ราคาอะไรครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาท สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาน้องใหม่นะ มาเดี๋ยวลองกันเลยนะครับผม
อืม โอเคมีเพจไหมเดี๋ยวจะมีเพจป่ะ
อืม ไม่มี เดี๋ยวให้พ่อค้ามาแปะไว้ให้
อ่าพ่อค้าก็ดูเสร็จแล้วก็มาแปะด้วยนะครับ
อืมนะครับผม
อ่าแล้วครับอืมโอเค อ่ะเอาเกี่ยวอยู่ <laughs> เกี่ยวอยู่
Rolling Juice นะครับ น้ำยาน้องใหม่นะ
ครับ อืม
นิก สูบลื่นนะครับ ไม่กระแทกคอนะ <coughs> แต่แน่นนะครับ ให้ความรู้สึกยังแน่นอยู่นะ ไม่รู้สึกว่ามีนิกอะนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เย็นประมาณระดับหนึ่ง หนึ่งถึงเกือบสองประมาณหนึ่งครึ่งนะครับ กลิ่น pineapple เมลอนนะครับ สับปะรดเมลอน ขึ้นต้นด้วยสับปะรดเลยนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยเมลอนนะ ต้นมากลางปลายอยู่ครบ ถือว่าทำได้ออกมาได้ดีทีเดียวนะสำหรับเจ้านี้นะ แล้วก็กลิ่นนี้ด้วยนะ อร่อยนะครับ ผมว่าอร่อย แล้วก็เมลอนตัวเนี้ย ไม่มีกลิ่นธูปนะ
อืม
รสชาติดี ผมว่าใช้ได้ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
จึงเป็นติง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 
สี่จุดห้า คะแนน
จัดไปครับผม ต้องไหว้ด้วยต้องไหว้ท่านผู้ชมด้วย
เบา
โอ้อะไรนะ Rolling เหรอโอเคยี่แหมยี่ห้อไม่ได้ติดให้ดูนะครับ
โรลลิ่งจุ้ย
Rolling Juice นะครับ
นี่
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้โหแม่งตัวมันจะเล็กไปไหนเนี่ยไปยี่ห้อ Rolling Juice นะครับ <coughs> นิโคติน นุ่ม ลื่น นิ่ม เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามีเออผมฝากนิดนึงครับทุกตัวที่ผมรีวิวแล้วบอกว่าไม่มี nic นะ มันจะประสบปัญหาอย่างนี้คือพอไปสั่งซ้ำปุ๊บหลังจากที่รีวิวออกไปอ่ะมึงใส่ nic แบบบ้าคลั่งเลย มึงไม่ต้องขนาดนั้นเออมึงยืนหยัดด้วยลำไอ้นี่ดิไอ้ของเราสิเออเราดูอย่างนี้ถ้าเกิดเขาอยากได้ nic เพิ่มเดี๋ยวเขาบอกคุณเอง <laughs> ไม่ต้องไปเพิ่มให้เขานะครับก็ตัวนี้ดูดนุ่มนิ่มลื่นนะครับเหมือนไม่มี nic นะครับ เย็น อืมไม่ถึงหนึ่งจุดไม่ถึงหนึ่งครึ่งอ่ะผมว่า กำลังชุ่มคอ กลิ่นนะครับ ขึ้นเป็นสับปะรด กลางเป็นเมลอน แล้วมันก็ ปลายอ่ะมันมันมันรวมกันแล้วแบบพูดยังไงวะ มันหอมอ่ะ แต่มันจะไม่ใช่ผลไม้นะสำหรับผมผมดูด เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรที่มันมาเชื่อมสองตัวเนี้ยเป็นเหมือนกลิ่นครีมครีมเหมือนออกขนมขนมหน่อย อืม แล้วมันทำให้มันให้มันรู้สึกเหมือน ให้ความรู้สึกเหมือนมันเป็น ขนมหวานหรืออะไรสักอย่างที่เป็นกลิ่นเนี้ยแต่ มันหอมอ่ะ ต้นอยู่ต้นที่เป็นสับปะรดกลางเป็นเมลอนแล้วปลายอ่ะมันเป็น เมลอนบวกสับปะรดที่มันมันถูกปั่นรวมกันออกมาอืม ตัวนี้ดีมากผมว่ามันหอมแล้วก็ไอตัวที่มันเชื่อมระหว่างไอสองตัวนี้มันเป็นเหมือนกลิ่นครีมครีมเหมือนกลิ่นขนมอ่ะกลิ่นเหมือนไอที่อะไรวะลูกอมหรืออะไรสักอย่างอ่ะอืมฉะนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนบางสวรรค์ละผมว่า แม่งคนละฉีกไปคนละเรื่องเลยนะครับ สี่จุดห้า เหมือนกันครับสำหรับ Rolling Juice นะครับตัวนี้ถือว่าดี
เอาไปเก้าคะแนน
ต่อไป
แบรนด์ที่สองนะครับ
อ่านไม่ออกจริง อีเนมายเหรอ อีเนมาย
Enemy
อี
Enemy Cloud
อีนิมอีอีนิมอีนิมี่คลาวเหรอ
อืม
อ่าโอเค อีนิมี่คลาวชื่ออ่านยากมาก
กลิ่นเลมอนสตรอเบอรี่
เลมอนสตรอเบอรี่
นะครับ สามสิบมิลลิลิตร ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับ ซื้อซื้อ ซื้อ
ซื้อแผ่นตกล่องเหรอ แบบนึง
เดี๋ยวนะลืมว่ะ
เปิดโพยก่อนเปิดโพยเปิดโพย
เอ่ออธิบาย
อ่า
อ่านอ่าน
นิกนิกเท่าไหร่ครับ nic สามนะ
อ่าสามขวดส่งฟรีเคอรี่
อ่าเอ้ย nic สี่ด้วยป่ะเออ nic สี่ มิลลิลิตร นะ วี จี หกสิบ สี่สิบนะครับตัวนี้สำหรับ เอ Enemy Cloud นะครับ
ครับ
Lemon สตูสตอเลมอนสตอนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลอง
แม่ค้าน่ารักนะครับแม่ค้าเป็นผู้หญิง
น่ารัก น่ารักอ่ะ
น่ารัก
จริงป่ะ
น่ารัก
โอเค
แต่มีผัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวมาลองกันนะครับอ่า โอเค Enemy Cloud นะครับ <coughs> Lemon Store นั่นเอง นิกสี่ สารภาพตามตรงว่านิกไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับนิ่มนุ่มหยุ่นลื่นไม่กระแทกคอ เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับนิก เย็นไหมไม่เย็นนะตัวนี้ ถ้าเย็นก็อาจจะเย็นแค่นิดเดียวอ่ะไม่ไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้เลมอนสตอนะครับ กลิ่น ขึ้นเป็นมะนาวลงด้วยสตรอเบอรี่นะครับอ่า เลมอนอ่าเลมอนกับมะนาวเนี่ย ติค่อนข้างจะนิดนึงนะครับมันมีกลิ่นเขียวนิดนึงนิดเดียวไม่เยอะมากนิดเดียวจริงๆ อืม แล้วก็ขึ้นไปอ่าแล้วก็สตอก็ตามสตอออกจะ drop นิดนิดนึงนะครับถ้าถ้าดันสตอได้มากกว่านี้อีกนิดเดียวพอนะไม่ต้องเยอะมากเพราะถ้าเยอะมากมันจะแหลมนะครับเพราะตัวนี้ ถูกต้องแล้วเลมอนสตอนะครับขึ้นเป็นมะนาวลงด้วยสตรอเบอรี่นะครับกลิ่นโดยรวมถือว่าดีมาก นะครับกลิ่นหอมให้ให้ให้กลิ่นที่สดชื่นดีนะแต่ติดที่มะนาวมีกลิ่นเขียวนิดเดียวนิดนึงนะครับไม่ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับกับการสูบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมว่าใช้ได้นะหอมดีแล้วก็เข้ากันดีด้วยกลิ่น แต่ติสองอย่างก็คือมะนาวมีกลิ่นเขียวนิดนึงแล้วก็สตรอเบอรี่อ่อนไปหน่อย นะครับถ้าถ้าลบกลิ่นเขียวมะนาวได้มะมะนาวได้ <laughs> ลบกลิ่นเขียวของมะนาวได้แล้วดันสตอขึ้นมาอีกนิดนึงนะผมว่าแม่งดีกว่านี้เลยนะครับตัวนี้เอาไปสี่คะแนนครับ มีแต่ดีๆอ่ะเดี๋ยวนี้
Enemy Cloud นะครับ นิก สูบลื่นไม่กระแทกคอ นะ นิกสี่ ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ ส่วนกลิ่นนะต้นมากลางปลายอยู่ครบนะครับ ให้รสชาติที่ชัดเจนนะแต่บิ้วของผมเนี่ยไม่ได้กลิ่นเขียวนะ ไม่มี นะครับ เย็นนิดเดียวนะครับ ให้รสชาติที่หวานติดปากอยู่ นะ ขึ้นมะนาวนะครับแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สตรอเบอรี่ตามมาแล้วก็ตบท้ายเป็นสตรอเบอรี่ไปเลย นะครับ ถือว่า กลิ่นนี้ นะครับ
ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบีท
อืม
ไม่แพงนะครับตัวนี้
ใช้ได้
ไม่ได้
นะ ก็อร่อยนะครับใครสนใจ ผลไม้นะก็เดี๋ยวให้แม่ค้ามาติด
เออมาติดด้วยนะอยากจะเห็นหน้าไหนบอกว่าน่ารักเนี่ย
ข้างล่างอืม ก็ เอาไปสี่คะแนนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเอมินี่คาว
<coughs> ครับ ใช้ได้ใช้ได้เออต่อไปเจ้าเก่าหน้าเดิม
นะครับ
Vape Ever
กลับมาอีกครั้งตัวที่สามแล้วมั้งที่รีวิวนะครับ
ใช่ใช่ Vape Ever ก็ยังไม่มีบลูเบอรี่ชีสที่ที่ ที่อ่าสำหรับผมผมว่ามัน ยังไม่สุดเท่าไหร่นะ ลองดูตัวนี้
เวเวอร์ยาคูยาว
ยาคูยาคู ยาคูยาวด้วยนะยาคูยาว
ครับผมเพราะว่าพ่อค้าตั้งใจจะให้ คนเรียกว่ายาคูยาว
ยาคูยาว
ใช่
ยาคูยาว
นะครับ สามสิบ มิลลิลิตร นิกสาม
ครับ นะครับ
ราคาสองร้อยยี่สิบบาท
ครับ
นะครับ
อืม
มีโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจลองเปิดการ์ด Vape on Thailand ไปบอกว่าพอดีผมดูรีวิว
อืม นะครับ
Vape on Thailand ครับพี่
อืม
ผมสนใจมากอ่า
ทุกเจ้า
มึงอาจจะได้อะไรดีๆกลับมาทุกเจ้าครับที่ผมเคยรีวิวอ่ะอืม
อืมทุกเจ้า ลองบอกไป
ครับ
นะครับบางทีมันจะได้ ลูกเอ่อเวลาพ่อค้าเนี่ยได้รู้ว่าเอ้ยผลตอบรับจากการที่เรารีวิวไปเป็นยังไงด้วย
อ่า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 
นะครับบอกไปเลยดูรีวิว Vape On มา
เออเผื่อคุณจะได้ของดีกลับมาครับอาจจะได้แถม
อืมนะครับ น้ำยาบ้างส่งฟรีเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยหรือแถมตัว
ลูกกระสุนปืน
test อะไรก็ว่ากันไป
เออเออ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ
วู้ เอาเมื่อกี้พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บลูเบอรี่บลูเบอรี่อร่อยเป็นสตรอเบอรี่ตัวที่สองที่ผมเคยรีวิวนะแล้วผมว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับแต่บลูเบอรี่อร่อย
อืม
เด็ดเลยทีเดียวเชียว อ่ะโอเคตัวนี้ ยาคูนะครับ <coughs> นิโคตินก่อน ค่อนข้างจะนุ่ม นิ่มนะครับแต่ยัง ยังพอรู้สึกถึงนิกอยู่นะเออตัวนี้นิกจะไม่แรงเหมือนในตัว ตัวสตรอเบอรี่ป่ะตัวที่สองให้นิกแม่งแรงอ่ะอืมสตรอเบอรี่ตอนนั้นนิกแรงมากตัวนี้ก็
อืมอืม
น่าจะเริ่มมีการปรับลดนิโคตินลงไปนะครับเพราะว่ามีการเตะไปนะครับก็พ่อค้าก็น่ารักนะครับก็มีการปรับสูตรอะไรไปนะครับ ก็ดีดีมากดีมากเป็นเป็นพ่อค้าที่ดีนะครับน่ารักนะครับสำหรับเวเวอร์ อ่าเรื่องกลิ่นก่อนนะครับ สำหรับผมนะไม่ต้องมีอะไรมากเพราะมันยาคูมันกลิ่นเดียว ตั้งแต่ดูดยาคูมาของไทยนะครับ ตัวเนี้ยดีสุดตั้งแต่ผมเคยดูดมาเลย ปกติผมไม่คนไม่ชอบดูดยาคูนะ แต่ตัวเนี้ยให้กลิ่นที่เหมือนยาคู ค่อนข้างเหมือนเลยอ่ะ ค่อนข้างเหมือนเลยเป็นยาคูนะไม่ใช่นมเปรี้ยวไอ้นี่นะบีทาเก้นนะหรือว่าดัตมิลนะ อืม ดีมากเพราะว่าต้องสารภาพตรงๆว่าได้มาสองหลอด <laughs> หมดไปแล้วหลอดหนึ่งอันนี้หลอดที่ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับก็ตัวนี้ถือว่าอร่อยนะครับถูกถูกจริตผมอ่าแล้วกันแต่ว่าคุณตัวส่วนตัวคุณอาจจะเคยดูดยาคูของไทยเจ้าอื่นแล้วว่ามันอาจจะอร่อยกว่านี้ก็ได้อันนี้ไม่รู้แต่สำหรับผมผมดูดเนี่ยผมว่าตัวนี้ดีสุดตั้งแต่ผมเคยดูดมาเลยนะยาคูนะอืม ห้าคะแนน <laughs> โอ้ชอบมากตัวนี้ ครับพ่อค้าดูอยู่ว่าส่งมาให้กูด้วย <laughs> กูชอบ
สำหรับ Vape Ever นะครับ nic สูบลื่นไม่กระแทกคอนะ แต่ให้ความรู้สึกว่ายังมี nic อยู่นิดนึงนะครับ รู้สึกอยู่นะครับ กลิ่นต้นมากลางปลายอยู่ครบนะครับ กลิ่นยาคูเป็นกลิ่นยาคูที่ชัดเจนนะ ระดับความเหมือนผมตีไปเลยนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนยาคู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่อนข้างเหมือนมากอ่ะ
นะครับ อย่างที่มินบอก
นี่
ตั้งแต่ลองยาคูมาหลายเจ้า
ของไทยนะของไทยนะไม่ใช่ของมาเลยนะอ่ะบอกก่อน
มีเจ้าเนี้ยที่เหมือนเกือบเหมือนที่สุดละนะครับ
ผมว่าตัวเผื่อสู้มาเลยได้ด้วยเฮียจริงๆตัวเนี้ยมายาคูเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามาเลยเขาดูยาคูหรือเปล่า
อืม ก็สำหรับคนที่ดูรีวิวตอนนี้ไปแล้วจะสั่งเสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้หมดนะครับ
อ่ะหมดแล้ว
หมดครับ รอล็อตหน้านะครับ
หมดแล้วเอ้ยอันนี้มัน
รอ
วี สอง ใช่ไหม
วี สองแล้วตอนนี้กำลังจะมี
อ่า วีสอง
วี สาม แล้วด้วยครับ
อืมจะปรับปรุงให้เด็ดกว่าเดิมอ่ะ
อืม นะ
คุณก็ลองดู
ก็
ตอนซื้อต้องบอกไหมว่าเอา วี สอง หรือ วี สาม
อันนี้ที่ไม่มีแล้วครับไม่มี
ไม่มีแล้ว ก็มี V ถ้าล็อตต่อไปก็เป็น วี สามเลยอ่า
ใช่พัฒนาไปเลย
ตัวนี้บอกก่อนว่าได้ทุกสามตัวนี้ได้มานานแล้วนะค่อนข้างไอตัวนี้นานนานสุดเลยมั้งเนี่ย
พัฒนา อืม
หรือว่าพร้อมกัน
พร้อมกันประมาณ
พร้อมกันก็ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์กว่ากว่า
อืมประมาณสองอาทิตย์ก็จะเป็นการสตีฟไปในตัวด้วยอืม
อร่อยนะครับ อร่อยไหม ปกติไม่ค่อยดูดสายนมอยู่แล้วนะ จะเลียอย่างเดียวนะครับ ถ้าสายนม นะ
อ่าอ่า
ก็ราคาไม่แรงด้วย
สองร้อยยี่สิบป่ะบอกไปยัง
อืม สองร้อยยี่สิบ
อืม
ห้าคะแนนเช่นเดียวกันครับ
เย้วู้ฮู้
เป็นสิบคะแนน
อืมกูจะพูดอะไรวะลืมเลยอ่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวอ่ะดวลกัน
<coughs> โอ้วันนี้มีแต่น้ำยาดีๆ
อืม
ดีใจครับ ดีใจ Rolling Juice นะครับกลิ่น
ครับ
Pineapple Melon สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับผม ขวดแก้วหัว drop นะครับ
โอเค
ต้นมากลางปลายอยู่ครบนะ เย็นนะครับ nic สูบลื่นไม่กระแทกคอนะ
เย็นขนาดไหนบอกด้วย
เย็นประมาณระดับหนึ่ง
อืมเย็นไม่เย็นมากชุ่มคอ
อืมนะครับ
หอมหอม แต่สำหรับผมผมว่ามันมีกลิ่นครีมเหมือนขนมอะไรสักอย่างเชื่อมต่อตัวนี้อยู่
ก็ถือว่าทำได้ออกมาทีเดียวนะครับสำหรับน้องใหม่นะ <coughs> กลิ่นเมล pineapple เมลอนนะครับ
อืม
ชัดนะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับ
ครับ
<coughs> ใครชอบสายผลไม้นะ หรือชอบสองตัวเนี้ย จับไปเลยนะครับ
ครับ
คะแนนจะเป็น เก้า คะแนน
ดีมากเยี่ยมไปเลย
น้ำยาน้องใหม่ Enemy Cloud
เอมี่ครับ
นะครับ สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับ ซื้อ สาม ขวดส่งฟรีเคอรี่นะ ตัวนี้ nic สามนะครับสูบลื่นไม่
ครับ
เอ้ย nic สี่ โทษทีนะครับ
มิกซี่
นิกสี่ สูบลื่นไม่กระแทกคอขนาดนิกสี่เหมือนยังไม่มีอะไรเลย
เหมือนไม่มี เหมือนไม่มีอะไรเลย
นะครับ ก็
อืม
กลิ่นนะครับ
เลมอน
ต้นมา เออกลิ่น
เลมอนสตอ
เลมอนนะสตอ
สตอ
ต้นมากลางปลายอยู่ครบนะครับขึ้นเป็นมะนาว
ครับ
แล้วก็ประสานด้วยสตรอเบอรี่ตรงกลาง แล้วก็จบไปเลยนะครับตัวนี้ไม่มีกลิ่น
อืม
ไม่มีกลิ่นธูปด้วยไม่มีกลิ่นเขียวใช่
ไม่มีกลิ่นธูปแต่แต่แต่ผมดูดอะรู้สึกมะนาวจะมีกลิ่น เขียวนิดนึง
อ่า
แล้วก็สตอมันจะ drop ไปหน่อยนะครับ
นะครับ
อืม
ก็คะแนนจะมาเป็นแปดคะแนน
ครับ
Vape Ever
ครับ
สามสิบ มิลลิลิตร นิกสามกลิ่นยาคูขวดยาว
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็น ตัวแรกนะที่ผมให้ห้าคะแนนเอ้ยตัวที่สองสิ
ตัวที่สอง
เออ
อันนี้ก็เป็นตัวที่สามที่ผมให้ค่าห้าคะแนนนะครับ
เออ
แล้วก็เป็นตัวที่สองที่ได้สิบคะแนนถ้าจำไม่ผิด
อ่าตัวที่สองที่สิบคะแนนใช่ใช่
อืม ต้นมากลางปลายอยู่ครบนะครับระดับความเหมือนยาคู
อืม
จริงๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับ ยาคูในท้องตลาดณขณะนี้นะครับที่ ส่วนตัวที่เคยได้ลองมา
อืม
นะครับทำได้ดีเลยนะครับ คะแนนจะมาเป็นสิบคะแนน นะ ก็ขอฝากพ่อค้าทั้งสามเจ้านี้ รักษามาตรฐานเอาไว้นะครับ
ใช่แล้วก็ปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมเออปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมรักษามาตรฐานตัวเองไว้แล้วก็ปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม
อืม ใช่ครับ
อ่ะเพราะช่วงนี้บอกตรงว่าน้ำยาที่มันมันไม่อร่อยเนี่ย มันจะค่อยๆตายแล้ว
อืม
นะครับเจ้าดังๆที่ไม่อร่อยเนี่ย
เพราะว่า
มันจะเริ่มมันจะเริ่มตายแล้วเออ
ตัวเลือกมันเยอะ
ตัวเลือกมันเยอะ
ตัวเลือกมันเยอะมาก
เพราะว่าคนทำน้ำยาดีๆอ่ะมันเยอะนะครับ
ใช่
แต่ที่ที่ดูดดูดมาช่วงหลังๆเนี่ย
<coughs>
จะค่อนข้างดีเยอะ
อืม
นะครับในเกณฑ์เกณฑ์ที่ดีค่อนข้างเยอะนะครับยังไม่เคยเจอที่แบบ ถ้าไปดูคุณย้อนไปดู อี พี แรกๆเนี่ยจะเจอแบบเหี้ยๆเยอะนะครับสามคะแนนมั่งสอง
อืม
สามจุดห้ามั่ง หนึ่งสองคะแนนกูก็เคยให้ <laughs> มีเยอะนะครับพอหลังๆปุ๊บมันเริ่มเหมือนกับว่า พอตลาดมันเริ่มมีการแข่งขันเยอะขึ้น
อืม
ลูกค้าผู้บริโภคมีตัวเลือกที่ดีขึ้นนะครับกรอบ
ตัวเลือกก็การแข่งขันพอมันมีการแข่งขันปุ๊บ ผู้ผลิตมันมันพัฒนาตัวเองอ่ะ
ใช่กรอบกับ
มันหยุดนิ่งไม่ได้หรอกของพวกเนี้ย
อ่ากรอบกับการมีคนรีวิว
อืม
เยอะนะครับ ผมไม่รู้ที่อื่นเขารีวิวเขาจ้างรีวิวหรือเปล่าไม่รู้จะอวยไม่อวยแต่ถ้ามึงดูกูเนี่ยมึงชัวร์รับประกันได้
จ้าง
จ้างแน่นอน
กูขอแค่ห้าขวด
อ่า
ห้าขวดก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็แจกลูกเพจ
ขอห้าขวดไม่ได้เก็บด้วยเอาไปแจกนะครับขอห้าขวดเอาไปแจกนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณดี
อืม
ส่งมาได้เดี๋ยวจัดให้ฟรี
อันนี้ขอขอขอคุยนิดนึงตรงที่ว่าผม ผมเคย
ๆอ่า
ไปขอน้ำยาเขา
อ่า
มารีวิวแต่เขาบอกเออพี่ผมไม่มั่นใจผมขอไม่ส่งได้ไหม
ครับ อ่ะมีมีมีแบบว่า
<laughs> มี
ยังไม่มั่นใจยังไม่มาชัวร์นะครับหลังๆก็เลยไม่ค่อยมีใครส่งมาให้แล้วเพราะว่ากลัวโดนด่า
ยังไม่มั่นใจ <laughs>
<laughs> เออ
พี่ยังไม่ส่งได้ไหมยังไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่ใช่ยังไม่มั่นใจก็มีมีมีนะครับมีหลายเจ้าก็
ก็มีครับ
นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือเจ้าดังๆที่เคยยืนหยัดอยู่ในวงการสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วหรือว่าสองปีที่แล้ว <coughs> นะครับมันก็จะค่อยๆเริ่ม drop ลงไปนะครับก็
หืม มาดามแอนโทนีอ่ะ
มันมีเจ้าใหม่ๆเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ดีกับผู้บริโภค
เรื่องใหม่หรือเรื่องเก่า ใหม่
อืม
ที่มีตัวเลือกเยอะมีคนทำยาหลายเจ้าเพื่อความอร่อย
กับลินสรุป
นะครับดังนั้นก็พวกคุณก็
ตรงยูเล่น
ยินดีด้วยนะครับ
โอเค
มียัง
จบ
เดี๋ยวก่อนจากนะครับ มี ปรัชญาข้อคิดให้คิด ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา
ทำไมครับ
เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello, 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 hello. Please stop calling my phone. Hello, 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 hello.